พ่อเคยบอกเคยสอนไว้บอกว่าอยากได้อะไรที่ไม่เคยได้เนี่ยต้องทำอะไรที่ไม่เคยทำไม่ได้ในแง่ของโลภนะอยากเรียนดีก็ต้องอ่านหนังสือเราไม่ได้อ่านหนังสือเราจะเรียนดีได้ไงแต่คล้ายๆกับว่าถ้าอยากได้อะไรที่
อืมอืม
never have ก็ต้อง have to do something you have never done
Oh, that's good.
บางอันก็ขายสินทรัพย์ขายอะไรก็เพื่อรักษาที่เหลืออยู่ให้มันอยู่รอดอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นมาเขาคิดว่ามันก็ down นะแต่มันก็ down ในความรู้สึกที่ว่าแบบเฮ้ยมันเริ่มแบบเนี้ยมันไม่มีทางห่วยกว่านี้แน่นอนอ่ะมันต้องมีแต่ดีกว่านี้แน่นอนอ่ะเพราะว่ามัน
อืม
start from แบบลบอ่ะมันไม่ได้ start ที่แบบเหมือนเท่าตัวด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
ที่ผ่านกับการล้มนั้นอะมาหลายครั้งอะพี่ขึ้นมาต่อยังไงได้
มันก็เหมือนขี่จักรยานอ่ะมันก็ต้องล้มเพื่อมันจะขี่เป็นเนาะมัน
อืมชอบคำนี้
จริงๆล้มอ่ะเรียนรู้เร็วกว่าไม่ล้มอีก
พี่คุมทุกคนอยู่ได้ยังไง
ไม่รู้ทุกวันนี้ไม่รู้คุมได้แล้วมั้ง <laughs> อันนี้พูดเผื่อเพราะเดี๋ยวภรรยาดูแน่นอน พูดเผื่อเลย
พี่ว่าพี่เป็นคน introvert หรือ extrovert
อันไหนแปลว่าอะไรนะ
อ้าว
เก๋อยากรู้ว่าเก๋อยากรู้ว่าเก๋อยากรู้ว่ายังไงนะ ทำไมได้อะยังไงล่ะในเรามาหน่อยสิ ก็เก๋อยากรู้ว่าเก๋อยากรู้ว่า
แล้ววันนี้นะคะเก๋อยากรู้ว่านะคะก็เรียกได้ว่ามาในสถานที่ที่พิเศษมากๆเลยค่ะแล้วก็อยู่กับพี่แม็กค่ะสวัสดีค่ะพี่แม็กสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ปล่อยตัวตามสบาย
ครับ
ชิลๆทุกสิ่งทุกอย่างได้ไม่ต้องเครียดนะพี่
ได้ครับ
<laughs> ขอถามเอาจริงๆตัวพี่แม็กเองอ่ะเรารู้จักพี่แม็กในฐานะก็คือเป็นคนที่คอยบริหารบริษัทอิตาเลเซีย
พยายาม ครับ
ให้เก๋เดาปีนี้คือปีที่61
62
62 62ก็คือพี่นี่คือรุ่นที่
ใช่ครับ 1962 ใช่ไหม 23
3
ครับ
เอาจริงๆอิตาเลเซียนี่คือนำเข้าแอลกอฮอล์อย่างนี้มาตั้งแต่ต้นเลยหรือเปล่าคะ
ไม่นะครับตอนต้นคุณปู่เริ่มนี่ก็เป็นนำเข้าจริงๆเครื่องไฟฟ้าก่อน
อือฮึ
อย่างเรื่องไวน์เนี่ยเริ่มแอลกอฮอล์เนี่ยเริ่มสมัยคุณพ่อ
อืม
ครับรุ่นที่สอง
พี่เริ่มดื่มจริงตอนอายุเท่าไหร่ เริ่มแตะแอลกอฮอล์ครั้งแรก
ที่บ้านที่เป็นฝรั่งเป็นลูกครึ่งอะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยถือนะเรื่องอายุเขาก็จะเหมือนพยายามสอนให้ดื่มที่บ้าน
อือฮึ อือฮึ
ก่อนตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยให้ลองดื่มต่อหน้าพ่อแม่
อือฮึ
ก็สักถ้าเท่าที่จำได้ก็น่าจะสักประมาณมต้นอะไรเงี้ยแต่ดื่มแบบดื่มเพื่อให้รู้ว่าแต่ละอันรสเป็นยังไงใช่ครับ
รสชาติเป็นไง
เนี่ยเวลาเราไปทานกับเพื่อนเราก็จะได้แบบรู้ limit ตัวเองแล้วก็จะได้ไม่อายเขาอะไรเงี้ย
แล้วอย่างนี้แอลกอฮอล์ตัวแรกที่พี่ดื่ม
โหถ้าที่บ้านก็คงต้องไวน์อยู่แล้วละฮะเพราะคุณพ่อเขาชอบแต่ตอนแต่ก่อนก็ตอนถ้าตอนเด็กๆขนาดนั้นก็ดื่มไม่ค่อยเป็นหรอกครับก็ดื่มแบบเหมือนเริ่มดื่มที่ชอบก็ส่วนใหญ่ก็วิสกี้ก็เริ่มวิสกี้โค้กแล้วก็วิสกี้โซดาโค้กแล้วก็มาเป็นวิสกี้โซดาคือให้มันดื่มง่ายขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วหลังจากนั้นมาพอเริ่มรู้จักไวน์ก็เริ่มดื่มอย่างอื่น
ไวน์ก่อน อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ อ่า
มากขึ้นด้วยครับ
ตอนนี้คือเรียกได้ว่าพี่นี่คือแบบสันทัดแอลกอฮอล์ทุกอย่างได้เข้ามาแบบได้ดื่มลองทุกอย่างแล้วหรือยังคะ
ถ้าทุกอย่างเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับแต่มันก็มีแบบที่ชอบกับไม่ชอบอะไรเงี้ย
อ่ะที่ชอบ
ก็คงเป็นไวน์กับ single malt แต่ว่าบางคนก็จะทานผสมไม่ค่อยได้เนอะเขาจะทานแบบเหมือนวันนี้เขาทานแบบนี้มา
อืม
ก็จะเป็นแบบอย่างนี้ไปเลยฝรั่งเขาก็มีสุภาษิตด้วยว่าเขาไม่ให้ผสมกัน
อืม
ที่มันทำจากผลไม้กับธัญพืชเนี่ยเขาบอกให้
เนาะ
never mix ก็คืออย่างถ้าทานเบียร์แล้วเนี่ยมาทานไวน์เนี่ยผสมเนี่ยมันจะ hangover เมาเร็วปวดหัวอะไรเงี้ยแต่ว่ามันแล้วแต่คนแหละอย่างของผมเองผมว่าผมผสมได้
อืม อาการที่พี่แบบว่าดื่มแล้วมันเมาที่สุด
ไปตอนนั้นไปเยี่ยมโรงงานสาเก
ค่ะ
ไปเจอเจ้าของโรงงานเขาจะมีถาดใหญ่ๆแล้วก็นั่งกันอยู่ประมาณ20กว่าคนเนี่ยแล้วเขาก็แนะนำเป็นคนนี้เป็นลูกคนโตลูกคนที่สองเป็นผู้จัดการ ฝ่ายการผลิตผู้จัดการโรงงานอะไรเงี้ยแนะนำตัวทีนึงแล้วก็ต้องชนกับเขาแก้วหนึ่งนี่คือนักในโตก็หมดละ20คราวนี้มีเกมที่สองมีถาดอยู่แล้วก็มีแก้ว20ใบซึ่งคว่ำอยู่
อ่า
แล้วเราก็จะทุกคนก็เปิดมาคนละอันแล้วก็จะริน
อ่า
ถ้าเป็นแก้วเปล่าก็เปิดมาแล้วก็รินเต็มแก้วเปิดมาแก้วเปล่าก็รินเต็มแก้วแล้วใครเปิดมาเจอดอกไม้อยู่ข้างใน
อ่าฮะ
ดื่มทั้งถาด
โอ้โห
ก็คิดว่าเราคงไม่ซวยขนาดนั้นแต่ว่าก็โดนรับน้องแบบโดนไปสองถาดใหญ่ๆมีอีกเกมหนึ่งเป็นโยนลูกเต๋ามี 6แก้วแบบแก้วสาเกเล็กๆแก้วสาเกธรรมดาแก้วใหญ่แล้วก็เป็นแก้วมัก
อ่าฮะ
แล้วก็โยนได้อันไหนก็กินแก้วนั้น ก็โดนน่าจะโดนแก้วใหญ่ไปสักครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยแล้วก็แก้วธรรมดาไปนิดหน่อยเขาถือว่าเต็มที่แล้วคราวนี้ก็ไปย้ายไปอีกที่หนึ่งในร้านเนี่ยมันจะมีแก้วสาเกที่เขาทำเป็นเหมือนแก้วยักษ์อะแก้วใหญ่ขนาดเนี้ย แล้วเขาก็รินแล้วก็ตอนนั้นเราก็เริ่มไม่ค่อยไหวแล้วเพื่อนเราก็บอกว่าทุกคนกินหมดแล้ว
อืม
<laughs> บอกตาผมทานผมก็เชื่อ ทาน <laughs> ทานทานไปพยายามจะน่าจะไม่หมดอ่ะไปสักครึ่งหนึ่งแล้วก็ ภาพตัดเลย ทำเลยไม่ได้
อย่างนี้เวลาพี่แม็กอะเมาภาพตัดอะ character เปลี่ยนไหมต้องถามลูกน้อง <laughs> เปลี่ยนไหมคะ หรือว่ายังมีความแบบ cool อย่างนี้อยู่
ก็สนุกมากขึ้นค่ะแล้วก็เล่นมุก
เล่นนุกแต่ก็ยังมีความ cool ไม่ได้เปลี่ยน character อุ้ยหายากมากพี่รู้ป่าวว่าคนที่แบบเวลาเมาแล้วไม่เปลี่ยน character นี่ยากมากเลยนะ
มันจะเหมือนมันจะมีระยะอั้นของเราอยู่นิดนึงแล้วพอขึ้นรถไปก็เอาตัวเข้าบ้านไปได้เสร็จปุ๊บก็พับเลย <laughs> ใช้พลังหมดพอดีอะไรเงี้ย
เคย down ที่สุดในชีวิตไหมคะ
ตอนมาทำใหม่ๆก็ตอนคุณพ่อเพิ่งเสียเนี่ยมันเพิ่งปี99มันเพิ่ง2ปีจากไอ้ต้มยำกุ้งอะไรเงี้ยทุกอย่างมันก็แบบ
อือฮึ
set zero อ่ะบางธุรกิจอะไรที่แบบไปไม่ได้อะไรเงี้ยก็ต้อง liquidate ไปบางอันก็ขายสินทรัพย์ขายอะไรก็เพื่อรักษาที่เหลืออยู่ให้มันอยู่รอดอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นมาก็คิดว่ามันก็ down นะแต่มันก็ down ในความรู้สึกที่ว่าแบบเฮ้ยมันเริ่มแบบเนี้ยมันไม่มีทางห่วยกว่านี้แน่นอนอ่ะมันต้องมีแต่ดีกว่านี้แน่นอนอ่ะเพราะว่ามัน
อืม
start from แบบลบอ่ะมันไม่ได้ start ที่แบบเหมือนเท่าตัวด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแล้วก็ทำทำทำก็ลองลองทำทำลองถูกลองผิดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็เยอะแต่ว่าตอนนี้บริษัทยังดำเนินธุรกิจต่อมาเรื่อยๆเราก็ถือว่าเราก็แบบทำถูกมากกว่าผิดแหละ
อือฮึแล้วอย่างเงี้ยเวลาตอนที่ down มากๆพี่มีอะไรที่ดึงตัวพี่ขึ้นมาบ้าง
คำพูดภรรยาที่พูดแบบเหมือนแบบมานั่งหน้าแบบเครียดๆอย่างนี้มามันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาไปนอนแล้วก็พรุ่งนี้เขาค่อยไปแก้อะไรคือบางทีคำพูดจาก
คนรอบข้างเนาะ
คนรอบข้างหรือคนที่เหมือนมองจากข้างนอกเข้ามาข้างในอะไรเงี้ยบางทีมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออเรามานั่งคิดมากทำไมวะมานั่งเครียดไปมันก็ไม่เห็นจะแก้ปัญหาได้มันก็ไม่ได้ทำให้อะไรเปลี่ยน
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพราะหลายๆปัญหามันต้องใช้ระยะเวลามันแก้แบบเร็วๆไม่ได้อะไรเงี้ย
อือฮึ อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามีคนมาถามพี่ปรึกษาพี่เรื่องตรงที่ว่าบางทีอ่ะคนเราอ่ะท้อมากนะ
ครับ
ทำธุรกิจทำแล้วมีล้มอ่ะพี่อยากจะให้กำลังใจหรือมีคำพูดอะไรที่เหมือนอย่างตัวพี่อ่ะพี่ผ่านกับการล้มนั้นอ่ะมาหลายครั้งอ่ะพี่ขึ้นมาต่อยังไงได้
มันก็เหมือนขี่จักรยานอะมันก็ต้องล้มเพื่อมันจะขี่เป็นเนาะมัน
อืมชอบคำนี้
จริงๆล้มอะเรียนรู้เร็วกว่าไม่ล้มอีกถูกไหมแล้วถ้าไม่งั้นไม่ล้มมาเนี่ยแล้วเหมือนขับรถอะเหมือนถ้าคนเคยรถชนเนี่ยมันจะขับรถดีขึ้นเพราะมันก็จะระวังขึ้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งของ
เออจริง เออจริง
process อยู่แล้วแต่ว่าแบบเฮ้ยแบบเฮ้ยขับรถชนพรุ่งนี้เลิกขับรถดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะขับรถได้ขับรถเป็น
ไม่ชอบอ่ะเฮ้ยอันนี้ดีมากเลยมีคนหลากหลายคนที่บางทีเขาเริ่มชีวิตตัวเองอะได้เร็ว
อืม อืม
จาก20กว่าบ้างอย่างที่พี่ได้เริ่มใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดคนบางคนเนี้ยเพิ่งมาเริ่มสักประมาณแบบ30 40หรืออะไรอย่างเงี้ยกับการที่ต้องมาเริ่มดูแลตัวเองจริงๆอ่ะพี่อยากจะบอกคนเหล่านั้นไงบ้าง
อืม อืม โจไบเดนอายุเท่าไหร่เป็นประธานาธิบดีอเมริกาได้เหมือนคล้ายๆกับว่าถ้าเกิด
เออก็จริง
คุณบอกคุณ60จะ retire นี่เขาอายุเท่าไหร่90ได้มั้งเขาก็เป็นประธานาธิบดีของอเมริกาได้อะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีมันไม่มีว่าอายุเท่าไหร่ถึงจะสำเร็จไปได้อะไรเงี้ย
อืม จริงๆอ่ะพี่เป็นคนที่มีลูกน้องอ่ะที่ต้องดูแลเยอะมาก การคุมคนอ่ะมันต้องยอมรับว่าเป็นการทำงานกับคนนี่คือยากสุดที่คุมทุกคนอยู่ได้ยังไง
ไม่รู้ทุกวันนี้ไม่รู้คุมได้แล้วมั้ง <laughs> แล้วก็ให้เกียรติ
อือฮึ
คือให้เกียรติคือหมายความว่าให้เกียรติมี space ประมาณหนึ่งที่ให้เขาก่อให้เขาเกิด creativity แล้วเราก็วัดกันที่ผลของมันจริงๆวัดที่ result ถ้าเกิดทำได้เราก็ไม่ยุ่งกับเขาแล้วถ้าคุณไม่เห็นหน้าเลยทั้งอาทิตย์มาแต่โหสิ่งที่คุณต้อง
อือฮึ อย่างนั้นนะคะ อ่าฮะ
deliver ก็ตาม KPI คุณมันมาครบ
ก็
คุณทำงานที่บ้านเถอะอย่ามาออฟฟิศเลยเดี๋ยวงานคุณไม่
ก็ <laughs> เอ้ยอันนี้เกดก็เห็นด้วยเนาะ100%ในชีวิตพี่อ่ะพี่แบ่ง
ดี
part ส่วนตัวไลฟ์สไตล์ของตัวเองอ่ะกับการทำงานอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์น่าจะ100%มันนะ
ไม่นะเดี๋ยว คือว่ามันตอบยากแต่ว่าก็คือเราก็จันทร์ถึงศุกร์เราก็เข้าออฟฟิศอยู่นะแต่อยากจะเริ่มตั้งใจกับตัวเองว่าอยากจะเข้าออฟฟิศแค่4วันแล้ว1 วันอาจจะเซตตัวเองว่าลอง
อือฮึ อือฮึ
work from home แล้วก็ออกกำลังทำอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยยังไม่ได้ตัด option ว่า อยากจะมีลูกไหมอะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดจะต้องมี option นั้นมันก็ถ้าทำงานไปอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยไม่ได้แน่แล้ว
อือฮึ
คงต้องแบบ reshift focus นิดนึงว่าให้เวลากับครอบครัวมากขึ้น
บางใช่ไหมคะ
ใช่เพราะบางทีแบบเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย อันนี้พูดเผื่อเพราะเดี๋ยวภรรยาดูแน่นอนครับ พูดเผื่อเลยไม่แต่ว่าก็วันๆนั่งวันที่เสาร์อาทิตย์ก็ตอบไลน์ไงเดี๋ยวนี้แบบบางทีนั่นลูกค้าถามเออ
อ่าฮะ
อยู่ที่ร้านเอาไว้ตรงไหนดีอะไรดี
อ่าฮะ
เราก็บอกว่าเออเนี่ยลูกค้านั่นมาแล้วบางทีเราไปใช้เวลาเสาร์อาทิตย์ไม่ตอบก็ไม่ได้ตอบไปก็บางทีก็กินเวลาของครอบครัวมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็อยากจะ
อ่า อ่าฮะ
re shift balance ตรงนี้ให้มัน
ให้มัน balance ขึ้นให้ healthy ขึ้นทั้งชีวิตส่วนตัวและชีวิตการทำงานเพื่อให้ส่วนตัวได้มีส่วนของครอบครัวด้วย
healthy ขึ้น เออ ครับ ใช่ครับใช่
ใช่ไหมคะเข้ามามากขึ้นถูก
โอ้มีกล่องแล้วเหรอ
ของพี่จ๋ามันไม่เครียด ใจเย็น
โอเค
อ่านออกไหมพี่หรือพี่ต้องดูไกล
อำนาจโอ้โห ทองชื่อเสียงสามอย่าง
ๆอ่าใช่ก็คือให้เลือกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดเพราะอะไรอำนาจเงินทองและชื่อเสียง
ไม่ได้คิดว่ามันสำคัญที่สุดแต่คิดว่า อีกสองอย่างมันไม่สำคัญเลย คืออำนาจกับชื่อเสียงมันไม่มีความสำคัญนะบางทียิ่งมียิ่งเหนื่อยยิ่งมียิ่งทำให้แบบยิ่งทุกข์ แต่เงินมันไม่มันก็ไม่ได้สิ่งสำคัญที่สุดแต่ว่ามันก็ทำให้เรามีทำให้เราสามารถ
ช่วยเรา
แล้วมันทำให้คนอื่นมีความสุขได้ด้วยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะถ้าให้เลือกสามอันก็คง เลือกสิ่งที่ คิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวเองและกับคนอื่นได้ด้วยแล้วกัน
ก็คือเงินทองเห็นไหมคะคำถามนี้ยากไม่ยากแต่หัวเราะเริ่มเครียดแล้ว
ครับ
ก็คืออยากให้คนรอบตัวค่ะ
ก็ อืม
แบบรู้สึกยังไง
ให้เขามีความสุขแหละเราก็อยากบางทีเราก็อยากให้ อย่างที่บอกบางทีบอกว่าเวลาดื่มเราเป็นคนตลกขึ้นมาใช่ไหมเราก็อยากเป็นเสียงหัวเราะให้คนอื่นเขาเนอะเราก็ไม่อยากแบบโอเคเราก็อยากมีความสุขด้วยนะแล้วแต่ขณะเดียวกันเราก็อยากเป็นความสุขให้คนรอบๆตัว
ให้กับคนอื่นด้วย
คนรอบๆตัวเรา
พี่ว่าพี่เป็นคน introvert หรือ extrovert
เอออันไหนแปลว่าอะไรนะ
อ้าว
จริงๆอ่ะมันมี element ของความเป็นคนขี้อายอยู่นิดนึงนะแต่ว่า
ใช่สัมผัสได้
ก็ จะชอบไปเจอคนไปคุยกับคนแต่ว่าบางทีก็ชอบไปเรียนรู้จากเขาไปแบบไปฟังเขาไปเอา energy บวกๆของเขาอะไรเงี้ยบางทีมันช่วยในเวลาที่เรา
อืม
down ๆเนี่ยตอนนี้คนขี้อายก็เลยต้องดื่มนิดนึงเพื่อให้มัน break the ice หน่อย
เออ
<laughs> แล้วก็ เราถึงจะกล้าแบบคุยกล้าที่จะ
กล้าที่จะได้พูดได้แบบโอเค ได้ค่ะเยี่ยมคำถามสุดท้ายสำหรับการจับ
เอาสำหรับการจับ
สำหรับ <laughs> มีเรื่องอะไรบ้างที่ไม่มั่นใจในตัวเอง
ทำงานมาโตๆขึ้นมาอะไรเงี้ยเราเวลาจะชอบแบบแต่ไม่ได้เป็นความรู้สึกแบบ น้อยใจแล้วก็เป็นรู้สึกจะเป็นรู้สึกท้อนะแต่นึกว่าเหมือนกับ เราเป็นตั้งแต่เด็กเราเป็นคนชอบแบบมองขึ้นไปข้างบนเนี่ยแล้วเราก็จะเห็นว่าเหมือนแบบเฮ้ยทำไมแบบเฮ้ยคนนั้นเขาก็เก่งกว่าเราทำไมคนนี้เขาก็ดีกว่าเราทำไมคนนี้เขาเรียนเก่งกว่าเราทำไมคนนี้เขาแบบ
ค่ะ
เข้ามหาลัยได้ดีกว่าเราเขาประสบความสำเร็จกับเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากเป็นอย่างนั้นเราอยากเป็นอย่างนั้นก็คือก็มองไปข้างบนแล้วบางทีมันก็เลยเราไม่มั่นใจในว่าสิ่งที่เราทำมามันดีแล้วถูกแล้วเราประสบความสำเร็จ
อืม
พอโอเคแล้วหรือยังแต่ก็เพิ่งไปอ่านมาแล้ววิธีที่อยากให้ตัวเองรู้สึกดีก็ต้องลด expectation
อือฮึ
ลงแล้วมันก็จะรู้สึกอาจจะ fulfill ขึ้นอะไรเงี้ยแต่ไอ้บางอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกแบบไม่ค่อยมั่นใจกับตัวเองว่าเออคนใน industry คนนั้นก็นั่นกว่านี่กว่าบริษัทนี้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของเรายังเป็นอย่างเล็กๆอยู่เลยอะไรอยู่เลยก็จะมีความมีอารมณ์แบบนี้ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันโดยเฉพาะเวลาไปเจอกับพี่ๆผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
อื ม อื
ก็รู้สึกว่าเราเป็นตัวเล็กอยู่เลยเราอายุจะ50แล้วเรายังจิ๋วๆอยู่เลยอะไรเงี้ย
ม โอ้โหไม่จิ๋วแล้วเอาจริงๆเพราะว่าอันเนี้ยในมุมมองเก๋เองนะส่วนตัวนะคะคือเรามองว่าธุรกิจของพี่อ่ะพี่อาจจะมองว่า อยู่ในเมืองไทยพี่ก็เป็นตัวจิ๋วหรืออะไรอย่างนี้ถูกไหมคะแต่สำหรับเก๋อะในเขาเรียกถ้าเทียบกับบริษัทที่ได้นำเข้ามาได้อะไรเงี้ยการเกิดดีกว่าอายุของการเกิดของบริษัทหรืออะไรใน
อืม ครับ อืม ครับ
industry เดียวกันอะไรเงี้ยของพี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ มากมากอยู่สำหรับมุมมองของเก๋เองเพราะว่าจริงๆก็ต้องยอมรับว่ามันมีบริษัทหลายบริษัท
ครับ
ที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ตาย
ครับ
ก็เยอะมาก
ครับ
แต่ของพี่นี่คือเหมือนกับเหมือนวัยรุ่นอะ
ครับ
เหมือนบริษัทที่มันยังแบบได้อีกเรื่อยๆอะแล้วมันยังมีในมุมมองเก๋เองเก๋ว่ามันก็ยังโตไปได้อีก
ก็หวังว่านะครับก็สาธุครับสาธุ
เช่นเดียวกัน โอ้ยไม่ต้องไหว้น้องเลยอะ motto การใช้ชีวิตค่ะยังไม่คำถามท้าย motto
ยังไม่สุดท้ายเหรอ พ่อเคยบอกเคยสอนด้วยบอกว่าอยากได้อะไรที่ไม่เคยได้เนี่ยต้องทำอะไรที่ไม่เคยทำไม่ได้ในแง่ของโลภนะอยากเรียนดีก็ต้องอ่านหนังสือเราไม่ได้อ่านหนังสือเราจะเรียนดีได้ไงแต่คล้ายๆกับว่าถ้าอยากได้อะไรที่
อืมอืม
never have ก็ต้อง have to do something you have never done อืมอืม
Oh, that's good. คำถามสุดท้ายจริงๆละจริงๆแล้วพี่
อืม ครับ
และคำถามสุดท้ายอ่ะมันจะเป็นอะไรที่มันเหมือน culture ของรายการเก๋
อืม
คือเก๋อยากรู้ว่าพี่เห็นเก๋เป็นแอลกอฮอล์แบบไหนชนิดไหนไม่ผิดและไม่ถูกแบบคือมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวที่พี่เห็นเก๋แบบเนี้ยและพี่คิดว่า
เป็นเป็น
เก๋อะเป็นแอลกอฮอล์แบบไหนคิดว่าเป็นเก๋
เป็นเฮนริกจิน
เป็น Hendrick's Gin แล้วตัวไหนคะ
เฮนริกจิน ฮะ
เป็นตัวไหนคะ
ตัวไหนเหรออะไรนะตัวพิเศษนั้นชื่ออะไรนะเฮนริกตัวพิเศษ
ตัวที่เก๋เอากลับบ้านไปเอาขวดกลับบ้าน
เออเป็นซัมเมอร์
ในซัมเมอร์
อืม
ที่คุณเก๋อยากได้ขวด
นั่นแหละตัวนั้นละกัน
ทำไมเก๋ดูเป็น Hendrick's Gin Midsummer ค่ะ
ว่าก็เห็นว่าชอบจินชอบอะไรอย่างนี้มาแล้วก็คง
อ่าฮะ
character เป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าจินมันก็มีหลาย ingredient มากนะเป็นหนึ่งในเครื่องดื่มที่แบบเราไปในแนวแนวไหนมีอะไรยังไงก็ได้มีหลาย ingredient หลายอโรมาแล้วก็หลาย taste อยู่ใน
อืม
mix อยู่ในนั่นเดียวกัน
ก็คือน้องแปลให้ว่าพี่มองว่าน้องเองอ่ะดูเป็นคนมีหลากหลาย character หรือเปล่า <laughs> ทำไมดูหอยหายใจแบบ
ม้วนม้วนม้วนให้สวย <laughs> ไม่ใช่ม้วนให้สวยๆแต่สิว่าอาจจะเป็นคนที่เหมือนคล้ายๆกับว่า ยังไงดีจะตอบว่ายังไงดี
มีหลายมุม
มีหลายมุมมีหลายมุมใช่
เป็นผู้หญิงที่มีหลายมุม
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะหมายถึงว่ายังไงมีความหอมมีความแซ่บมีความหวานอย่างเงี้ย ไปไม่ถูกอะ
ไปไม่เป็นเลย
เฮ้ยแต่แบบวันนี้เอาจริงๆนะก็สนุกแล้วก็อยากจะบอกว่ารู้เลยว่าพี่แม็กเป็นคนขี้อายมาก
ครับ
คือหลากหลายคำถามอะพยายามมากอะที่จะพยายามพูดให้พี่แม็กแบบหัวเราะแล้วหลุดแบบเมื่อกี้มันยากมากเป็นคนขี้อายลุงนี้จับให้ดื่มก่อนสัมภาษณ์แล้ว
จริง จริงมันต้องมันถึงบอกไงว่าดื่มก่อน
ใช่ไหม ใช่ไหมแต่จริงๆว่าถามว่าสนุกไหมสนุกนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าในความรู้สึกเก๋อะคนก็ไม่ค่อยรู้หรอกในเรื่องราวของธุรกิจของแอลกอฮอล์
ครับ
หลากหลายคนก็แค่ดื่มแต่เราไม่รู้หรอกว่าบางทีการที่เราสนุกสนานกันมาการที่เรามาจบตรงปลายน้ำและที่เราเป็นคนดื่มมาเป็นผู้บริโภคแล้วมันแบบเฮ้ยมันดูน่าจะสนุก
อืม ครับ
อะไรเงี้ยมันก็มีความเหนื่อยในทุกๆธุรกิจนั่นแหละแม้กระทั่งธุรกิจนี้เช่นเดียวกันแต่การใช้ชีวิตอะอย่างที่พี่บอกว่าคนเราอะ100%อะมันก็ต้องพยายามหาจุดเนาะ
ครับ ครับ ใช่ ครับแน่นอน
shift focus balance
ครับ
ชีวิตตัวเองแล้วก็แบบในเรื่องของการทำงานให้มัน
ครับ
balance ซึ่งกันและกันเพื่อที่ชีวิตเราจะได้มี
อืม
drive ต่อไปได้ถูกไหมคะ
อืม ถูกต้องครับ
สำหรับวันนี้นะคะเก๋อยากรู้ว่านะคะก็ได้เรียกได้ว่าเรียนรู้อะไรเยอะมากจากพี่แม็กซ์นะคะก็ยังเป็นคนขี้อายเหมือนเดิมจากแว็บแรกที่เก๋เห็นและตอนนี้ก็ยังใช่ค่ะยังคงขี้อายเหมือนเดิมนะคะ <laughs> สนุกมากๆวันนี้ขอบคุณพี่แม็กซ์มากสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ไหนไหน ไหนไหนเล่ามาหน่อยสิ เพราะเก๋อยากรู้ว่าเก๋อยากรู้ว่า เก๋อยากรู้ว่า